ข้อ 47 ประเทศใดได้เข้าเป็นสมาชิกล่าสุดขององค์การการค้าโลกหรือ WTO ซึ่งน่าจะมีบทบาทในเวทีการค้าของโลกในระดับต่างๆเป็นอย่างมากในอนาคต เนื่องจากมีกลุ่มผู้บริโภคจำนวนมาก ข้อ 1 อินเดีย ข้อ 2 ไต้หวัน ข้อ 3 จีน ข้อ 4 เกาหลีใต้ จริงๆแล้วอันเนี้ยเป็นสมาชิกล่าสุดเมื่อค่อนข้างนานมาแล้วเหมือนกันนะ เมื่อเทียบกันในเฉลยของข้อสอบเล่มนี้ การที่เป็นองค์การการเป็นสมาชิกขององค์การการค้าโลกหรือ World Trade Organization เนี่ย กลุ่มที่มีผู้บริโภคมากที่เพิ่งเข้าไปเป็นสมาชิกล่าสุดของ WTO ก็คือประเทศจีนถูกปะ ถามว่าทำไมประเทศจีนถึงเป็นประเทศที่เพิ่งเข้าร่วมทั้งๆที่เป็นประเทศใหญ่และมีบทบาทมานานแล้ว เพราะว่าเมื่อก่อนเนี่ย การปกครองของประเทศจีนเป็นคอมมิวนิสต์ที่ค่อนข้าง strict หรือว่าค่อนข้างเข้มงวดมาก แต่ปัจจุบันเนี่ยประเทศจีนค่อนข้างเปิดประเทศแล้ว มีเศรษฐกิจค่อนข้างกว้างขวาง แล้วก็มีการลงทุนในประเทศจีนมากขึ้น เพราะฉะนั้นเมื่อประเทศจีนเข้าร่วมกับองค์การการค้าโลกปุ๊บอะ เวทีการค้าโลกก็เลยตื่นตัวมาก เพราะว่าเสมือนเป็นการเปิดตลาดอีกตลาดหนึ่งซึ่งใหญ่มาก เพราะประเทศจีนเป็นประเทศที่มีประชากรเยอะมากที่สุดในโลกถูกไหม เพราะฉะนั้นข้อนี้ถ้าเขาถามว่าประเทศที่เพิ่งเข้าไปเป็นสมาชิกล่าสุดเนี่ย เข้าไปเมื่อหลายปีแล้วนะ เมื่อเทียบกับในเฉลยเนี่ย ก็คือประเทศจีนนั่นเอง แถมเข้ามาปุ๊บแล้วก็ยังมีบทบาทเป็นลูกค้าหรือว่าเป็นตลาดในหลายๆด้านถูกไหมฉะนั้นข้อนี้เป็นประเทศจีนนะคะ คือคำตอบคือข้อ 3 นะ